สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสลากทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้มาคุยกันหลังจากที่ไม่ได้คุยมานาน <laughs> ตอนนี้ ไม่มีอะไรดังไปกว่าสลากดิจิตอลแน่นอนนะครับ <laughs> วันนี้มาคุยกันเรื่องสลากดิจิตอลนะครับ ส่วน คงพอจำได้นะครับ สลากดิจิตอลตอนนี้ มาขึ้นมาที่9ล้าน 9 ล้านกว่าฉบับต่องวดแล้วนะครับ งวดที่กำลังขายอยู่นี้9ล้านกว่านะครับ เมื่อเช้าออกข่าว วันกว่าๆหมดไป6ล้านกว่าแล้ว <laughs> ผมเดาว่าไม่ถึง2วันคงหมดนะครับ เหตุผลอันหนึ่งก็คือความสะดวกในการจัดซื้อนะครับ ความสะดวกในการจัดซื้อ ว่ามันอะไรละง่ายในการค้นหานั่นเองนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือราคาถูก ความจริงไม่ใช่ราคาถูกธรรมดานะครับ เป็นราคาปกตินั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราโดน การอะไรล่ะ ขึ้นราคาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต มานานนะครับ จนกระทั่ง สำนักงานสลากต้องมาจัดการเรื่อง สลาก 80 บาทนี่นะครับ ทั้งมีการขายตามจุดต่างๆนะครับ มีการสมัครตามจุดต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วก็มาตอนนี้มาถึงออนไลน์นะครับ พอถึงออนไลน์ปุ๊บออนไลน์ เหตุผลที่มีออนไลน์เพราะว่ามีการทำออนไลน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ขายเกิน 80 บาท ผมเดาว่าถ้าเกิดเขาทำออนไลน์แล้วขาย 80 บาท กองสลากคงไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ปรากฏว่าทำ ออนไลน์แล้วขายเกินครับ กองสลากก็เลยเล่นหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้ คนที่สมัครเมื่อต้นปียังพอจำได้นะครับ มีรายเก่ารายใหม่นะครับ รายเก่ารายใหม่นี่ <coughs> ผมพอจำได้นะ ก็คือผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อ-จองสลากนั่นเองนะครับ สลากทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มันคือ100 ล้านฉบับถูกไหมครับ100 ล้านฉบับนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็คือแค่200,000คนในการจัดซื้อได้นะครับ ตอนนี้ ผู้ค้ารายเก่าเนี่ยก็ประมาณเกือบแสนนะครับ แล้วก็เป็น พวก อะไรล่ะ พวกที่มีโควต้านะครับ ที่ไปรับที่สำนักงานที่สำนักงานสลากบ้าง นะครับ ที่ศาลากลางบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณ 30,000 นะครับเหลือประมาณ 70,000 นะครับ มี ตอนนี้ วิธีประกาศเขาประกาศมาแล้วว่าที่สมัครไปเมื่อต้นปีนะครับเมื่อระหว่างเดือนมกราที่สมัครเป็นผู้ซื้อจองสลาก เป็นผู้ค้า รายใหม่นะประมาณ 900,000 เนี่ยนะครับ เขามีอยู่ประมาณ 200,000 คนเป็น ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เราเรียกกันว่าบัตรคนจนบัตรคนจนอะไรนะครับ บางทีผมนึกไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะมาว่ากันนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประมาณเกือบ 200,000 คนเลย ข่าวสรุปว่า จะให้ผู้สมัครรายใหม่ซึ่งเป็นผู้ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นผู้ค้า เป็นผู้มีสิทธิ์ในการซื้อจองรายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ เรียบร้อยนะครับหมดสิทธิ์ไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะครับเพราะว่าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเกือบ 200,000 รายนะครับ จะมีการ จับฉลากนะครับจะมีการจับฉลากเดี๋ยวเรามาดูข่าวสารเกี่ยวกับการจำหน่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ เมื่อ โครงการสลากดิจิตอลนะครับเรียกเข้าไปอีกนะครับเรียกเข้าไป ประกาศโครงการ สลากดิจิตอลนะให้ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการสลากดิจิตอลลำดับ 24,501 ถึง 27,500 นะครับ เข้ารายงานตัวเพื่อทำสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิตอลนะครับ ก็ ถ้าไปก็สบายเลยนะครับได้เป็นผู้ซื้อจองแล้วโดยไม่ต้องไปแย่งเขานะครับอย่าลืมนะครับใช้สิทธิ์ ควรไปนะครับน่าไปมากเลยนะครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ให้ไปนะครับเชื่อผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไร ที่โด่งดังฮิตไปมากกว่าสลากดิจิตอลแล้วนะครับ ผมมองไม่เห็นความ อะไรนะความเสี่ยงนะครับ ผมว่ายังไงเงินก็เข้ากระเป๋าทุกเดือนแน่นอนนะทุกงวดแน่นอนนะครับ ผมสนับสนุนให้ไปนะครับสนับสนุนให้ไป นะครับแต่เขาบอกว่า จะ หมดนะครับจะหมด ใน งวดหนึ่งกันงวด การทำสัญญานี้นะครับ ตั้งแต่1 กันยา นะครับ จะหมดประมาณมิถุนาปีหน้านะครับมิถุนาปีหน้าผมสังเกตดูนะผมมองไม่ออกว่า พอถึงมิถุนาปีหน้าแล้วเขาจะมีอะไรรายการอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมี การเคลียร์ใหม่หมดหรือว่าจะทำอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้มองไม่ออกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสและอยู่ใกล้ๆที่พอสะดวกนะครับผมอยากขอให้ไปนะครับคนที่มี คนตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวนะครับ คนที่ลงชื่อสมัคร ขายสลากดิจิตอลไว้นะครับมีพวกทั้งหมดนะครับให้ ที่เรียกให้ไปรายงานตัวตามลำดับเนี่ยควรไปนะครับผมความคิดของผม นะครับก็จะสะดวก มากๆเลยนะครับ เรามาดูต่อนะครับ อันนี้ก็บอกให้รู้ไว้ว่า เราเผื่อใครที่กำลังรออยู่นะครับ ส่วนเรื่องการสุ่มนะครับลองมาดูนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปหน่อยหนึ่งแล้วว่า ผลของรายใหม่ที่ลงชื่อ ลงทะเบียนเป็นผู้ค้า เป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อจองไว้เมื่อเดือนมกราเนี่ยนะครับ สำนักงานสลากได้บอกว่าให้เฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 200,000 คนนะครับ ประมาณ 200,000 คน ทั้งหมดเนี่ยจะให้ประมาณ 70,000 คนนะครับ 70,000 เพราะฉะนั้น พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีการจับฉลากนะครับการจับฉลากก็จะจับออกมาเป็นรายจังหวัด นะครับผมเดาว่าที่มีข่าวไปแล้วเนี่ยจะเป็นการ จับฉลากที่สำนักงาน ใหญ่ของสำนักงานสลากนะครับ นี่นะครับ ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องการสุ่มคัดเลือก แบบเรียงลำดับนะครับ Random Sort คือเรียงลำดับก่อนแล้วก็เอา มาสุ่มนะครับผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหม่นะ2565นะครับ เขาบอกว่ากระบวนการตรวจสอบรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัตินะครับที่ เขาบอกว่า 70,000 รายนะครับ วิธีการก็คือตรวจสอบคุณสมบัติก่อนนะครับเป็นผู้ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าไว้นะครับในปี 2565 ตรวจสอบว่าเป็นผู้ผ่านคุณสมบัตินะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับข้อมูลนะวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับจากกระทรวงการคลัง ก็คือเอา รายชื่อทั้งหมดมาจัด มาแล้วก็กรองออกแล้วให้เฉพาะผู้ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับโดยบัตรคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็ ดูได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับข้อมูลของกระทรวงการคลังมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยแน่นอนนะครับ และมีคุณสมบัติที่สำนักงานสลากกินแบ่งกำหนดนะครับผ่านเว็บไซต์ jo.r.th นะครับตั้งแต่ 26 กรกฎาคมจนถึง 1 สิงหาคม 65 นะครับ บอกว่ากรณีที่ไม่มีรายชื่อตามข้อ 1.1 โดยผู้สมัครตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าไม่ถูกต้อง ให้ผู้สมัครส่งเอกสารหลักฐาน ข้อมูลที่ถูกต้องมายังสำนักงานสลากทางเว็บไซต์ go.or.th ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 สิงหาคมนี่ก็เลยเวลาไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไปดูแล้วไม่มีก็ ให้ท้วงไปได้ถ้าเกิดว่าตัวเองมีนะครับ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้เอกสารนั้นต้องแสดงให้เห็นว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติครบถ้วนตามระยะเวลาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรับสมัครเท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือต้องเป็นคนสมัครเท่านั้นจึงจะได้นะครับ จึงจะส่งไปได้ไม่ใช่ยังไม่ได้สมัครแล้วส่งไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แนวทางการคัดเลือกครับสำนักงานสลาก กำหนดหลักเกณฑ์คัดเลือก ไว้ 70,000 คนนะครับ โดยคัดเลือกจากผู้ที่ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้านะครับ ปี 2565 ผ่านการสอบมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคุณสมบัติตาม สำนักงานกำหนดนะครับ จะดำเนินการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับนะครับ แต่ละจังหวัดตามจำนวนที่ แนบท้ายประกาศ ใช้สูตรดังนี้นะครับ สูตรก็คือ จำนวนผู้ที่ผ่านการ ตรวจสอบแต่ละจังหวัด แสดงว่าเขาแยกออกมาเป็นรายจังหวัดก่อนนะครับ แยกออกมาเป็นรายจังหวัดก่อน คูณด้วย 70,000 นะครับ คูณด้วย 70,000 หารด้วยจำนวนเต็มนะครับ หารด้วยจำนวนเต็มก็คือ 29,900 299,353 ราย นี่แสดงว่า ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เกือบ 300,000 รายนะครับ 290,000 นะครับ เท่ากับจำนวนผู้ที่ได้รับคัดเลือกแต่ละจังหวัดนะครับ จำนวนผู้ได้รับคัดเลือกแต่ละจังหวัดลงเป็นรายนะครับ ก็ ทั้งนี้หากผู้ที่สมัครรายใดได้เป็นตัวแทน สลากดิจิตอลแล้ว ผู้สมัครรายนั้นไม่มีสิทธิ์เข้ารับการสุ่ม แบบเรียงลำดับ ก็คือถ้าเกิดว่าพอดีเข้าไปเป็นสลากดิจิตอลแล้ว ก็ไม่ต้องมาสุ่มอีกนะครับ ก็ได้ไปอยู่แล้ว มาดูข้อ3ครับกระบวนการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับนะครับ 1 สำนักงานสลากดำเนินการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับ ให้ได้ตามจำนวน ข้อ 2 ลำดับที่ไม่ได้รับการคัดเลือกตามจำนวนของแต่ละจังหวัดสำนักงานสลากจะใช้เป็นรายชื่อสำรองยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับเขาก็เอาไว้ใช้ได้นั่นเองนะครับ การดำเนินการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับ จะใช้โปรแกรมต้นฉบับนะเป็น source code โปรแกรมนะครับ ที่กำหนดจากผู้เชี่ยวชาญกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งอาจารย์จากมหาลัยธรรมศาสตร์และมหาลัยเกษตรนะครับ ว่าสุ่มยังไงนะครับกำหนดยังไง 3.2 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เชิญคณะกรรมการจัดทำรายชื่อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งประกอบไปด้วยผู้ตัวแทนจากมหาดไทย กระทรวงพัฒนาสังคมและสิ่ง ความมั่นคงของมนุษย์กรมบัญชีกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสื่อมวลชนด้วยนะครับ เพื่อร่วมการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับนะครับอันนี้ไปเป็นตัวแทนนะครับ ไปดูว่า ไม่มีพวกไม่มีอะไรอย่างนั้นนะครับ 3 สำนักงานสลากกินแบ่งขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดให้คัดเลือกตัวแทนจังหวัด ละ3คนเพื่อร่วมดำเนินการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับด้วยนะครับคือส่งคนไปด้วยนะครับแต่ละจังหวัด 3.4 สำนักงานสลาก จะทำการสุ่มคัดเลือกแบบเรียงลำดับในวันพุธที่10สิงหาพุธที่10สิงหาเวลา9โมงนะครับ อาคารออกรางวัลชั้น3สำนักงานสลากสนามบินน้ำนะครับซึ่งสามารถเข้าชมกระบวนการสุ่มคัดเลือก ในวันที่ดำเนินการได้ผ่านเว็บผ่าน Facebook นะครับผ่าน Facebook และเว็บไซต์ go.or.th โดยแบ่งกลุ่มคัดเลือกตามจังหวัดนะครับ ก็แบ่งตามจังหวัดใครอยู่จังหวัดไหนจะดู ก็คือตั้งแต่9โมงจนกระทั่งถึง14 น.นะครับ ก็ดูว่า จะเป็นจังหวัดไหนบ้างนะครับก็ตามเวลานี้ก็แล้วกันนะครับใครอยู่จังหวัดไหนก็อยากจะรู้ว่า มีการสุ่มยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยว ผมก็เข้าไปดูด้วยเหมือนกันนะครับวันที่10นะครับ9โมงถึง14นะครับ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวร้องทุกข์นะครับมี call center มีเบอร์ให้นะครับ เขาบอกว่าสำนักงานสลาก ขอสงวนสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขต่างๆยกเลิกประกาศนี้เมื่อใดก็ได้หากเห็นว่าเพื่อประโยชน์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยไม่มีสิทธิ์โต้แย้งหรือเรียกร้องค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นจากสำนักงานสลากจะไปโต้แย้งก็ไม่ได้นะครับ ประกาศทุกประกาศจะมีกำกับอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะไป ประท้วงไปโวยวายอะไรต่างๆไม่มีทางอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เอา ข่าวอันนี้มาบอกนะครับว่าจะมีการจับสลาก แบบ Random Source ในวันที่10 สิงหานะครับ9โมงถึงบ่าย2โมงนะครับ มาคุยต่อว่าหลังจากนี้คืออะไรหลังจากนี้ปุ๊บก็จะมีการประกาศว่าใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ถูกไหมครับรวมแล้ว 70,000 รายนะครับ 70,000 ราย ของคนเก่าที่เป็น ของคนเก่าอีกประมาณ แสนรายนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็คนที่มีโควต้าที่รับที่ศาลากลางอีก ประมาณ 30,000 รายนะครับรวมแล้ว 200,000 รายนะครับ รวมแล้ว 200,000 ราย มีการซื้อจองได้นะครับมีการซื้อจองได้ คนละ5เล่มนะครับคนละ5เล่มเนี่ยก็ 200,000 5เล่มก็ได้1ล้านพอดีนะครับ ก็ได้100 ล้าน1ล้านเล่มก็คือได้100 ล้าน100 ล้านฉบับพอดีนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ต้องไป พอได้ปุ๊บก็ต้อง ถ้าเกิดว่าให้ซื้อจองได้เมื่อไหร่ก็ต้องมีการ อะไรล่ะมีการแข่งกัน พอสมควรแล้วนะครับคิดว่าตอนนั้นก็คง มีการซื้อมองดูจำนวนแล้วมันน่าจะลงได้พอดีนะครับ เป็นการ น่าจะพอสำหรับทุกคนคงไม่มีเกิน นะครับ คงไม่มีเกินน่าจะพอ เฉลี่ยให้ได้คนละ5เล่มแน่นอนนะครับ คงไม่ต้องมาเป็นเข้าคิวรอ <laughs> ที่หน้า อะไรล่ะ หน้าตู้ ATM นะครับอีกแน่นอนหรือไม่มี ปรากฏการณ์หมุนติ้วๆของ เว็บในการจองสลากนะครับ พอถึงช่วงนั้นก็คงจะมีข่าวอะไรขึ้นมาเรื่อยๆก็คงผมก็คงหาทางสรุปมาเล่าให้ฟังอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังแค่เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่า หลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการ สุ่มเมื่อไหร่และหลังจากนั้นหลังจากสุ่มได้แล้วเราจะต้องทำตัวยังไงนะครับก็ ขอให้ทุกคนได้ <laughs> ทุกคนได้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนที่ ต้องการที่จะเป็นนักค้าสลากเป็นนักค้าสลากที่ดีนะครับ ก็มาช่วยกันทำให้สลากขายที่80 บาทให้ได้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้คนที่ จะ รวมคนไปประท้วงไปวายก็ข่าวก็เบาลงไปหมดแล้วผมเดาว่า คงทำยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับจะไปบังคับเพราะว่าเป็นของของเขานะครับเราไปรับเขามาขาย <laughs> ผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรล่ะอย่าไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ร้องไงก็คง ไม่มีประโยชน์ผมคิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาคุยครับ ในช่วงที่กำลังรอผล ของการเป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อจองสลากล่วงหน้าของ รายใหม่นะครับและเสร็จแล้วเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ 70,000 คนครับ ตามเฉลี่ยนะครับมีการเฉลี่ยไปตามจังหวัดต่างๆแล้วนะครับอย่าลืมวันที่ 10 มาดูที่ Facebook ของสำนักงานสลากนะครับและที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลากกันนะครับว่ามีการจับสลากได้อย่างไรนะครับ เราคงมาได้คุยต่อหลังจากนั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้คงคุยกันเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในการในเนื้อหาเกี่ยวกับการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็การ สอนภาษาอังกฤษนะครับการสอนภาษาอังกฤษนะครับใครมีลูกมีหลานอย่าลืมเข้าไปดู คลิปการสอนภาษาอังกฤษนะครับ โดยผมนะครับครูสุวัฒน์มีทุกระดับชั้นเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นระดับมัธยมนะครับมีหลายเล่มทำไว้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจอยให้ด้วยจะดีมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ please อย่าลืมกด Subscribe นะครับ <laughs>